สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพนะครับกลับมาพบกับรายการทิศทางไทยนะครับซึ่งสนับสนุนรายการโดยหอการค้าไทยและมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยครับแน่นอนครับว่าวันนี้เราจะหยิบยกประเด็นเกี่ยวกับเรื่อง CSR หรือว่าความรับผิดชอบของสังคมต่อสังคมมาพูดคุยกัน หลายท่านอาจจะได้สนใจในเรื่องนี้และก็อาจจะไปที่ร้านหนังสือแล้วก็เห็นเอ๊ะ มีการพูดเรื่อง CSR ด้วยนะ มีการนำเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์กับเรื่องของ CSR ด้วยนะ เอ๊ะอาจารย์ท่านนี้อยู่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนี่ หลายคนบอกแบบนั้นครับเราก็เลยเชิญตัวจริงเสียงจริงมาคุยกับรายการเราเลยนะครับวันนี้จะพูดถึงเรื่อง CSR และการประยุกต์ใช้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปทั้งสองเรื่องเพราะปัจจุบันนั้นอาจารย์เป็นอาจารย์ประจำคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยและยังเป็นกรรมการในคณะกรรมการขับเคลื่อนเศรษฐกิจพอเพียงของหอการค้าไทยด้วยวันนี้เราอยู่กับรองศาสตราจารย์ทองทิพาวิริยะพันธ์ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ อาจารย์เห็นหนังสือของอาจารย์แต่เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมได้ดูด้วยว่าหนังสือเป็นยังไงนะครับ แต่ก่อนอื่นเริ่มต้นก่อนอาจารย์ CSR กับเศรษฐกิจพอเพียงจริงๆเป็นเรื่องที่ทำงานด้วยกันได้เลยใช่ไหมครับ
ได้ค่ะ เราสามารถบูรณาการองค์ความรู้ระหว่าง CSR กับปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้เป็นอย่างดีนะคะ
อืม
คือในอดีตเนี่ยค่ะคือทั้งสองทั้งสององค์ความรู้เนี่ยนะคะจะเป็นเรื่องของเอ่อการแสดงความรับผิดชอบของสังคมในมุมที่ต่างกันนะคะคืออย่างของ
ครับ ครับ
CSR เนี่ยเราพูดถึงในการแสดงความรับผิดชอบต่อสังคมขององค์กร
ครับอืม
ใช่ไหมคะ
ครับ
ซึ่งตรงนี้ก็เป็นแนวความคิดที่ดีนะคะ เพราะว่าทำให้เราเนี่ยได้รู้จักการเอื้อเฟื้อแบ่งปันให้กับสังคมนะคะอันนี้เป็นแนวความคิดของด้านตะวันตก
อืมครับ ครับ ครับ
นะคะในขณะที่พระบาทสมเด็จของพระเจ้าอยู่หัวของเราเนี่ยนะคะก็ได้พระราชทานนะคะแนวพระราชดำรินะคะเรื่องของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
นะคะให้ประสบนิกรชาวไทย
อืม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยท่านพระองค์ท่านเนี่ยมีจุดมุ่งหมายเพื่อสร้างความยั่งยืนของสังคมไทยนะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยความยั่งยืนขององค์กรกับความยั่งยืนของสังคมเนี่ยมันก็เลยสามารถไปด้วยกันได้
ครับ ครับ ไปด้วยกันอืมครับ
นะคะดิฉันก็เลยเอามาผนวกกันนะคะผสมผสานกันก็เลยเป็น
ครับ
CSR พอเพียง Model ค่ะ
อืม CSR พอเพียง Model เอาละครับช่วงหน้าจะมาดูกันครับว่า
ใช่ค่ะ
CSR พอเพียง Model นั้นจะเป็นอย่างไรแต่ตอนนี้ในช่วง People Talk ไปถามประชาชนกันก่อนครับว่าเศรษฐกิจพอเพียงเขาใช้หรือไม่อย่างไรในชีวิตประจำวันของเขาในช่วง People Talk และช่วงหน้าจะมาคุยกับอาจารย์ทองทิพานต่อนะครับ
ตัดปัญหาเกี่ยวกับการใช้จ่ายที่มันฟุ่มเฟือย
ก็คือมีเท่าไหร่ก็ก็พยายามที่จะใช้ให้มันพอดีครับก็คือเหลือบ้างก็เก็บบ้างครับใช้เท่าที่จำเป็นอะครับ
ทำเท่าที่เราทำได้ครับ หาหาเท่าที่ที่เราหาได้มีแรงทำ
รายได้ที่ได้มาเนี่ยเราก็จะมีแบ่งส่วนเป็นเงินออมไว้ส่วนหนึ่งใช้ส่วนหนึ่งและเงินที่ใช้เนี่ยเราก็ จัดสรรว่าไม่ให้ ไม่ให้มันเกินความจำเป็น
มีเท่าไหร่ใช้เท่านั้นนะครับแล้วก็ไม่ใช้อะไรเกินตัว
หลายคนบอกแบบนี้ครับว่า CSR นั้นหลังๆเป็นสิ่งที่เป็นเรื่องที่สนใจและอยากทำมากขึ้น อีกคนก็บอกว่าเศรษฐกิจพอเพียงก็เป็นเรื่องที่เราอยากจะทำและเราก็ใช้อยู่แต่อยากจะใช้ให้มากขึ้น พอคนสนใจทั้งสองเรื่องจับมาผนวกกัน เป็นอย่างไรล่ะอาจารย์ทองทิพามีคำตอบครับ CSR เศรษฐกิจพอเพียง Model ใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ค่ะ
เป็นไงอาจารย์เดี๋ยวผมผมผม
คือ
เริ่มต้นอย่างนี้ก่อนว่า
ค่ะ คือคือต้องเริ่มต้นนิดนึงก่อนนะคะว่าพอดีว่าดิฉันเองเนี่ยเป็นคณะกรรมการขับเคลื่อนเศรษฐกิจพอเพียงของหอการค้าไทยนะคะแล้วก็เป็นคณะกรรมการตัดสินการประกวดผลงานตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ อืม ครับอืม อืมครับ
นะของที่ทางสำนักงานกปรแล้วก็มูลนิธิชัยพัฒนาด้วย
อ๋อครับ ครับครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ได้ได้คุยกับทางด้านของหอการค้าไทยท่านประธานดุสิตนนทนาครนะคะพอดีว่าท่านเป็นประธานคณะกรรมการตัดสิน
อืมครับ ครับ
ชุดขนาดกลางด้วยกันนะคะแล้วก็ได้เรียนท่านว่าอยากจะขยายผลนะคะของในเรื่องของปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
อืม ครับ
นะคะว่าถ้าเราขยายผลเนี่ยให้เป็นรูปธรรมมากขึ้นใช่ไหมคะที่สามารถเอานำไปใช้ได้นะคะและขณะเดียวกันมองว่า
ครับ ครับ
CSR เนี่ยระยะหลังเนี่ยเราจะคือเป็นกระแสสังคม
ครับ
นะคะแต่ว่าเราเนี่ยจะทำเป็นเชิง พี อาร์
อืม
ซะมากกว่าสร้างความยั่งยืน
ครับ
นะคะบางทีบางครั้งเราก็เอาของไปให้เขา
ครับ
นะเราก็เอาเงินไปให้เขาใช่ไหมคะเราก็ไม่แน่ใจว่าตรงนั้นเนี่ยเขายังเขายังได้ประโยชน์อยู่หรือเปล่านะแล้วมันยั่งยืนหรือไม่นะคะก็เลยมีแนวความคิดก็ไปปรึกษาท่านเลขาธิการสำนักงานกปร
อืม ครับ ครับ
นะท่านก็เห็นด้วยนะคะก็เลยทำโมเดลให้ท่านนะคะว่าในกรณีนี้เราจะทำเป็น
ครับ
CSR พอเพียง Model นะคะแล้วก็จะนำไปประยุกต์ใช้
อืม ครับ
นะคะกับปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะเพื่อประโยชน์สุขและก็ความสุขของประชาชนชาวไทย
ครับ อืม
นะแล้วก็อยากให้นะการทำ CSR เนี่ยนะคะเป็นกิจกรรมที่ได้ประโยชน์กับสังคมจริงๆนะคะสร้างความยั่งยืนให้กับสังคม
ครับ ครับ ครับ
นะคะแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยให้เกิดความสมดุลมั่นคงและก็ยั่งยืน
อืมฮะ
นะคะตามแนวทางพระองค์ท่าน
ครับ
นะคะก็เลยทำให้มีความคิดว่าอยากจะไปทดลอง เพราะว่าไม่ทราบว่าเอ๊ะสร้างโมเดลมาแล้วนะคะมีการผนวกสร้างโมเดลแล้วเนี่ยปฏิบัติได้จริงหรือไม่นะคะก็เลยได้มีการคุยกัน
ครับ อืม ครับ ครับ
นะพอดีว่าก็รู้จักกับคุณวัชรมงคล
อืมฮะ
นะซึ่งเป็นเจ้าของบริษัทบาทรูม
อืมฮะ
นะซึ่งคุณวัชรมงคลเนี่ยจะมี พื้นที่นะคะที่ชัยที่จังหวัดเพชรบูรณ์
ครับ
นะคะที่เป็นพื้นที่ที่หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านที่ ชาวบ้านในหมู่บ้านนะคะมาทำงานที่บริษัทคุณวัชรมงคลเนี่ยมากที่สุดก็เลยบอกว่าเอ๊ะถ้างั้นเนี่ยเราลองไปทดลองดูนะคะว่าจะทำได้จริงหรือไม่
อืม ครับ ก็เหมือน CSR ก่อนเบื้องต้นคือบริษัทบาทรูมนี่แหละโอ้ชื่อเสียงโด่งดังมากใช้เศรษฐกิจพอเพียงเยอะมากก็คือไปเริ่มในพื้นที่ของพนักงานที่อยู่เยอะอ่าครับ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ ของพนักงานค่ะใช่ค่ะโดยวิธีการของเขาก็คือเป็นสาธารณประโยชน์นะก็คือทำเรื่องของเมนเมนเผาศพนะคะเรื่องของศาลาวัดเรื่องของการฟื้นฟูบูรณะใช่ไหมคะก็เลยบอกเขาว่าแทนที่เราเนี่ยจะทำเรื่องของ
ครับ ครับ อืมฮะ ครับ ครับ
infrastructure ใช่ไหมคะเรามาลองดูใหม่นะคะด้วยวิธีการว่าสร้างความยั่งยืนให้เขาพึ่งตัวเองได้ในระยะยาวดีไหม
ครับ อืม ครับ
นะคะก็เลยไปลงพื้นที่กัน
เหมือนกับบอกวิธีตกปลาจับปลาว่างั้นเถอะอืม
ใช่ค่ะให้เขาสอนให้เขาหาปลาเองนะคะ
ครับอาจารย์ก็เลยเริ่มลงพื้นที่
ใช่ค่ะ
จุดแรกโมเดลนี้ถูกทดลองที่เพชรบูรณ์
ใช่ค่ะ
กับบริษัทบาทรูมอ่าครับ
ใช่ค่ะกับบริษัทบัตรูมตอนเริ่มต้นนะคะแล้วก็ปรากฏว่าสิ่งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยนะคะท่านให้หลักการพัฒนาชุมชนไว้นะคะว่าเราต้องศึกษาพื้นที่เดิมของสังคมเราต้องศึกษาภูมิสังคมใช่ไหมคะแล้วก็ต้องดูตามความต้องการของชาวบ้าน
ครับ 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 อืม ครับ ครับ ครับ
นะคะอย่าเอาความต้องการของเราเป็นหลัก
อืม
ใช่ไหมคะก็เลยทำให้เราก็ไปประชุมกับชาวบ้าน
ครับ ครับ
นะถามเขาว่าเขาต้องการให้เราช่วยเหลือเรื่องอะไร
อืม
นะคะปรากฏว่าชาวบ้านเขาบอกว่าสิ่งที่เขาอยากได้มากเนี่ยก็คือน้ำนะคะเพราะว่าพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ภูเขา
ครับ อืม ครับ
นะคะแล้วก็ไม่มีน้ำ
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเขาเนี่ยเวลาหน้าแล้งเนี่ยก็ไม่สามารถประกอบอาชีพเกษตรกรรมได้เลยนะคะบอกเขาอยากได้น้ำมาก
อืม ฮะฮะ ครับ
นะคะก็เลยบอกโอเคว่าสิ่งที่เขาต้องการก็คือน้ำเพื่อใช้ในหน้าแล้ง
อืม
นะคะแล้วก็จะได้ดูแลสิ่งแวดล้อมของเขาด้วย
ครับ
ก็กลับมาเรียนปรึกษานะกับท่านประธานหอการค้าไทยแล้วก็ท่านเลขาธิการกปร
ครับ ครับอืม
นะคะท่านก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะคะให้ให้ทางทางเราไปดูซิว่าจะมีพื้นที่ตรงไหนที่เราสามารถนำน้ำมาได้เพราะเคยขุดบ่อน้ำนะคะ
ครับ อืมฮะ
น้ำก็แห้งหมดไม่สามารถนะคะไม่สามารถเก็บกักน้ำได้
อืม คือคนในพื้นคนในพื้นที่เนี่ยเขาเคยทดลองมาแล้ว
แล้วค่ะทดลองมาแล้วคุณวัชมงคลเนี่ยทดลองมาแล้วกับแถวชาวบ้านค่ะ
อ๋อฮะฮะ ครับ อ๋อบริษัทบ้านรูมนี่ทดลองมาแล้วด้วยอ๋อครับครับ
ทดลองแล้วค่ะแล้วก็น้ำแห้งหมดเพราะว่าเนื่องจากเป็นพื้นหินปนทรายไงคะเพราะน้ำก็ซึมหายไปหมด
ฮะ อืมซึมเร็วครับครับอาจารย์
ใช่ค่ะซึมเร็ว
ฮะ
ก็เลยว่าทดลองนะคะพอดีท่านเลขาธิการกปรก็ให้คำแนะนำว่าเอ๊ะมันน่าจะมีพื้นที่ที่มีน้ำในบริเวณใกล้เคียงนะคะ
อืม ครับ
ก็เลยไปให้ชาวบ้านไปสำรวจก็ปรากฏว่ามีจริงๆ
อืมครับ
นะคะเป็นน้ำตกนะคะเป็นน้ำตกแต่ว่าอยู่ห่างหมู่บ้านเนี่ยสักกิโลหนึ่งนะคะเป็นพื้นที่ของป่าไม้ของกรมป่าไม้
อืม ครับ ครับ
นะคะเราก็เลยบอกว่าถ้างั้นเนี่ยเราคงต้องทำเรื่องขอเป็นทางการนะคะก็เลยท่านทางทางของกปรเนี่ยค่ะก็เลยประสานงานให้นะทางด้านของกระทรวงมหาดไทย
ฮะ ครับ อืม
นะทางด้านของกระทรวงเกษตรนะทางกรมป่าไม้เลยเนี่ยค่ะทุกคนก็ประสานงานให้นะพวกเราก็เข้าไปดูพื้นที่
ครับ ครับ ครับ
นะดิฉันเองก็ได้ไปดูพื้นที่ด้วย
ครับ
นะคะก็ปรากฏว่ามีน้ำจริงนะคะแล้วก็น้ำเนี่ยปริมาณมากพอ
อืม ครับ
นะเพราะเราพาช่างเทคนิคไปด้วยนะช่างอบตแล้วก็มีชลประทานภาคชลประทานจังหวัด
ครับ อืม ครับ ครับ
นะทุกคนไปกับเราเต็มเลยค่ะ
อืม
ก็ไปไปช่วยกันดูนะคะก็ปรากฏว่าน้ำเนี่ยเพียงพอ
ครับ ครับ
คราวนี้สิ่งที่ได้ก็เลยบอกว่าถ้างั้นเนี่ยให้เขาเนี่ยเราต้องใช้หลักวิชาด้วยเพราะว่า ในหลวงของเราบอกว่าอย่าทำอะไรอย่างงูปลาปลาใช่ไหมคะใช้หลักวิชาเอาความรู้นะเอาความรู้เป็นตัวตั้ง
ต้องเอาความรู้อ่า สองเงื่อนไขที่สำคัญความรู้ด้วยครับ
ใช่ค่ะความรู้นะความรู้ก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะคะให้ให้ช่างอบตเนี่ยวาดแผนผังวาดแผนผังการเดินน้ำท่อน้ำนะคะ
ครับอ๋อกำลังจะเอาน้ำเนี่ยไปที่ชุมชน
ที่ชุมชนค่ะแต่
อ๋อหนึ่งกิโล
เนื้อไม่ใช่ค่ะคือหนึ่ง
ห่างหนึ่งกิโลเมตรอาจารย์
ห่างหนึ่งกิโลเมตรห่างหนึ่งกิโลเมตรเดี๋ยวต้องผ่านถนนหลวงนะคะ
ฮะ โอ้โห
ต้องผ่านถนนหลวง
โอ้โจทย์ยากโจทย์ยากครับ
ใช่ค่ะก็เลยบอกเขาบอกว่าถ้างั้นเนี่ยนะคะเราต้องทำวางแผนผังและดูซิว่าความต้องการใช้น้ำของเราเนี่ยนะคะเราต้องการท่อเพราะมันต้องเดินด้วยท่อ
ครับ อืม ครับครับ
พีวีซีขนาดใหญ่นะคะเราต้องการเท่าไหร่ก็ปรากฏว่าทำแผนผังมาเสร็จนะคะบอกว่าสามกิโล
ครับ อืม
นะที่ต้องการท่อขนาดใหญ่
หมายถึงท่อเดินไปสามกิโลเมตร
ใช่ค่ะเดินท่อน้ำจากน้ำตกเลยค่ะแล้วต้องถึงชาวบ้านเนี่ยนะคะประมาณครึ่งหมู่บ้านกว่าเนี่ยนะคะก็สามเพราะเราต้องเอาชาวบ้านที่สมัครใจใช่ไหมคะ
โอ้ ฮะ ฮะ ครับครับ
ก็ปรากฏว่าก็ได้ประมาณสามกิโลเมตรเศษใช่ไหมคะ
อืม ครับ
ก็เรียนท่านประธานหอการค้าไทยคุณดุสิตนะคะท่านก็บอกว่าเดี๋ยวถ้างั้นเนี่ยเดี๋ยวจะประสานกับทางด้านของบริษัทนวพลาสติกซึ่งอยู่ในเครือ
ครับ อืม ครับ อืม
เอส ซี จีให้
ครับอ๋อฮะ
นะคะก็ปรากฏว่าทางนวพลาสติกก็ดีมากเลยนะคะ
ฮะ
ก็ให้ความร่วมมือนะแล้วก็ส่งช่างเทคนิคมาดูด้วย
อืม ครับ
นะคะซึ่งโมเดลนี้ นะคะที่ที่ตามแนวความคิดเนี่ยก็คือเราจะไม่ขอทุนทรัพย์จากใครนะแต่เราจะขอทรัพยากรที่ท่านมี
ครับ อืม ครับ
นะคะเพราะทางทาง เอส ซี จี เนี่ยก็ให้ทั้งในเรื่องของอุปกรณ์
อืม
นะและทั้งโน้ตฮาวแล้วก็ให้ทั้งช่าง
ครับ ใครมีท่อมีคนก็มาช่วยกัน
มาช่วยกันใช่ค่ะ
ลงแขกลงขันอ๋อครับครับ
ใช่ค่ะและชาวบ้านเป็นคนทำเองนะคะเราไม่จ้าง
ครับอ๋อ
เราไม่จ้างคนและเราก็ให้ชาวบ้านทำเองเราเอาอุปกรณ์ให้อย่างเดียว
ฮะฮะ อืม เหมือนกับมีส่วนร่วมเขาจะได้รักษาเพราะเขาสร้างมากับมืออ๋อครับอาจารย์ครับ
นะคะ ใช่ค่ะใช่ค่ะให้เขามีส่วนร่วมค่ะแล้วก็ที่น่ารักมากก็คือทางด้านจังหวัดนะคะ
ฮะ ครับ
ในอำเภอก็คุมงานให้เรานะคะเพราะว่าท่านกลัวว่าเดี๋ยวจะเสียระบบภูมิทัศน์นะแล้วก็ไปวางท่อจากน้ำตกเดี๋ยววางไม่สวยไงคะแล้วคราวนี้ชาวบ้านก็จะไปเที่ยวเป็นแหล่งท่องเที่ยวพักพิงไม่ได้
อืม อืมครับ ครับ ครับ อืมฮะฮะ
นะก็มีการวางเลียบนะคะวางเลียบน้ำตกนะวางเลียบน้ำตกแล้วก็มีการตรงไหนที่ผ่านดินก็มีการขุดดิน
ครับ อืมครับ
นะขุดดินแล้วก็ฝังท่อ
คือไม่เสียทัศนียภาพ
ไม่เลยค่ะ
ทุกคนมาร่วมกันลงขันลงแรงร่วมความเห็นแสดงความเห็นทำให้ทุกอย่างเพื่อประโยชน์ของส่วนรวมจริงๆ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อครับ
ใช่ค่ะและปรากฏว่าผู้ชายทั้งหมดเนี่ยนะคะก็ไปช่วยกันแบกท่อขนท่อนะคะเพราะว่ามันต้องขึ้นเขาก็ค่อนข้างลำบากนะคะในขณะที่เด็กเด็กๆอะค่ะก็ช่วยกันนะเท่าที่เขาทำได้ตัวเล็กๆนะคะส่วนภรรยาเนี่ยก็ทำกับข้าวเพราะว่าทางด้านที่คนที่น่ารักนะนายกอบต
ครับ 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 ฮะ ครับ อืม ครับครับ ครับทำกับข้าวอืม ครับ ครับ
ท่านเป็นเจ้าภาพเลี้ยงข้าวโดยที่ออกเงินค่ากับข้าวเพราะฉะนั้นภรรยาก็มีหน้าที่ทำกับข้าวพอถึงเวลากลางวันก็มาทานด้วยกันน่ารักมากเลยค่ะเป็นการทำให้ทุกคนเนี่ยได้มีส่วนร่วมและทุกคนเนี่ยก็สมัครใจนะและทุกคนก็ภูมิใจกับฝีมือของตัวเอง
ครับ อืม ครับอ๋อฮะ ครับ อืม ครับ ครับ อืม เราไม่ค่อยได้เห็นบรรยากาศของการลงแขกลงขันในสังคมไทยมานานนี่คือแบบมันกลับมาที่วัฒนธรรมด้วยความผูกพันในชุมชนอ๋อครับอาจารย์
ใช่ค่ะ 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 ค่ะแล้วเขาก็มีความสุขมากนะคะเขาภูมิใจมากเลยค่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็เขามีการทดลองเดินน้ำนะคะวันที่ห้ามหาราช
อืม ครับอ๋อห้าธันวาครับปีไหนฮะอาจารย์ปีไหนฮะ
นะห้าธันวาคมมหาราชใช่ค่ะโดยที่เราไม่ ปีห้าสามค่ะ
ปีห้าสามอ๋อใช่ไหม
ใช่ค่ะโดยที่เราไม่ได้เราไม่ได้นั่นเขาเลยนะคะคือเราไม่ได้บอกเขาเลยว่าจะต้องทำวันไหน
ครับ เขาขอวันนี้เองเลยอ๋อครับครับ
เขาเขาขอวันนี้เองนะคะแล้วก็มีรูปในหลวงนะคะรูปในหลวงอยู่ข้างหลังเลยนะคะว่าเขาซาบซึ้งในพระบารมีท่านนะคะที่ได้มาช่วยเขานะคะก็ปรากฏว่าน้ำแรงมากเลยค่ะ
อืม ครับ ครับ อืม ครับ
ความสูงของน้ำเนี่ยประมาณสักสี่เมตรได้
ครับอืม
ตึกสองชั้นนะคะ
ครับ
นะคะแต่แรงเกินไปค่ะ
ครับ
ท่อระเบิดค่ะ
อ๋อ แล้ว อ๋อตายแล้ววิศวกรนี่จะต้องไปกลับไปคำนวณใหม่
ปรากฏไม่ค่ะไม่ค่ะปรากฏว่าดีมากว่าช่างของนวพลาสติกเนี่ยเขาก็ยังกลับไป follow up
แล้ว ฮะยังอยู่ อ๋อฮะ
ก็กลับไป follow up นะคะว่าเป็นยังไงบ้างแล้วก็อธิบายให้ฟังเพราะแรงวาล์วเนื่องจากแรงดันน้ำไงคะปรากฏน้ำแรงแรงมากเพราะฉะนั้นมีแรงดันน้ำที่เข้าไป
ฮะ ครับ อ๋อฮะฮะ ครับ ครับ อืม ครับ
นะทำให้น้ำเนี่ยท่อตรงตรงตอนเชื่อมอะค่ะรอยต่อค่ะมีปัญหา
รอยต่อครับอืม ครับ
นะชาวบ้านแล้วก็สอนชาวบ้านก็สอนชาวบ้านว่ามันต้องแก้ปัญหาอย่างไร
อืม อืมครับ
นะซึ่งตรงนี้เนี่ยมีสิ่งหนึ่งที่อยากจะเรียนนิดนึงนะคะว่าชาวบ้านเนี่ยเขามีภูมิปัญญาชาวบ้านนะโดยที่เราเนี่ยคิดไม่ถึง
ครับ อืม ครับ
นะปรากฏว่าตอนที่วางท่อนะคะ
ครับ
มันก็จะมีปัญหาเรื่องว่าถ้ามันมีเศษไม้เศษผงเนี่ยเข้าไปในท่อ
อืมครับ อืมฮะ
มันจะต้องรื้อท่อทั้งหมด
ครับ
นะชาวบ้านเขาก็ฉลาดนะคะเขาก็ทำวิธีการหาเครื่องกรองน้ำ
ครับ ตะแกรงฮะอ๋อฮะ
นะด้วยการใช้ไอ้นี่ค่ะใช้สว่านเจาะ
อ๋อฮะ
สว่านเจาะที่ตัวของท่อน้ำ
ครับ
นะก็ปรากฏว่าสามารถป้องกันเศษผงได้จริงค่ะ
อื
นะโดยที่ไม่จำเป็นต้องมีเครื่องกรองน้ำเขาสร้างเครื่องกรองน้ำให้ตัวเอง
ม อ๋อครับ นี่คือภูมิปัญญาชาวบ้านแหมเราเห็นภาพของบรรยากาศตรงนี้เดี๋ยวเข้ามาดูสำฤทธิ์ผลผลสำฤทธิ์และสิ่งที่พัฒนาขึ้นในชุมชนในจังหวัดเพชรบูรณ์ว่าเป็นอย่างไรกับโครงการนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
CSR เศรษฐกิจพอเพียง Model ว่าเป็นอย่างไรกับอาจารย์ทองทิพาช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่ครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าจะกลับมาคุยกับอาจารย์ทองทิพาต่อว่าแล้วผลสัมฤทธิ์เป็นยังไงต่อไปล่ะสักครู่ครับ
ผู้ประกอบการเหรอเหมือนเราทำไงก็ได้เพื่อให้ได้ผลประโยชน์สูงสุด
คุณเนี้ยเขาไม่ดูที่เกรดแต่เขาดูที่กึ๋นจริงๆว่าเรามีความสามารถจริงหรือเปล่า
ทำงานมันก็ต้องแบบมีความคิดไม่ตรงกันบ้างอะไรบ้างแต่มันคือปรับกันได้แล้วคุยกันได้ครับ ทำให้ผมแบบไม่อยากออกจากค่ายอย่างเงี้ย
ท่านผู้ชมครับเราพูดคุยกันในรายการในวันนี้เกี่ยวกับเรื่อง CSR และผนวกเศรษฐกิจพอเพียงนะครับในเรื่องของ CSR เศรษฐกิจพอเพียงกับอาจารย์ทองทิพาวิริยพันธ์ซึ่งอาจารย์นั้นได้แต่งหนังสือแล้วก็ได้หยิบยกประสบการณ์ตรงที่อาจารย์ได้เล่าเรื่องว่าประยุกต์โมเดลนี้ในจังหวัดเพชรบูรณ์อาจารย์ทองทิพาครับ เราเตรียมเรื่องไว้เหมือนกันคือนี่ใช่ไหมครับอาจารย์ที่เป็นหนังสือที่อาจารย์บอกที่อาจารย์เขียนเอง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อยากได้อะ
ค่ะได้เลยค่ะเพราะว่าทางด้านสำนักงานกปรนะคะ
อยากได้ทำไง อ๋อฮะ
กรุณาจัดพิมพ์ให้นะคะแล้วก็แจกฟรีกับประชาชนผู้สนใจอยู่แล้วค่ะเพราะฉะนั้นขอได้ค่ะแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยนะคะสามารถติดต่อได้กับทางมหาวิทยาลัยค่ะฝ่ายประชาสัมพันธ์มหาวิทยาลัย
ครับ อ๋อฮะ ครับ ฮะเอางี้ครับก็คือท่านผู้ชมรายการนะครับถ้าท่านส่งนะครับอีเมลมาตามที่ปรากฏด้านใต้เนี่ยท่านขอมาเดี๋ยวเราจะส่งให้
ดีไหมคะ
เล่มนี้คงเป็นเล่มหนึ่งที่บอกหมดเลยบอกหมดเลยว่าทำอย่างไรมีรูปภาพสีสันสวยงามมีรายละเอียดต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับในนี้นะครับนี่คือตัวอย่างและนี่ก็คือถ้าขอมาเนี่ยบอกเล่มเดียวเราบอกว่าไม่จุใจอาจารย์
ได้ค่ะ ค่ะ
ขออีกเล่มนะขอเล่มนี้ด้วยขอเล่มนี้ด้วยอ่า
ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
นี่เล่มนี้ด้วยได้ไหมอาจารย์เล่มนี้คืออะไรฮะ
ได้ค่ะได้ค่ะเล่มนี้คือผลการประกวดนะคะผู้ที่ได้รางวัลชนะเลิศและรองชนะเลิศแล้วก็ในพวกที่ได้รางวัลชม หนึ่งที่หนึ่งที่สองนะคะของทุกภาคเลยค่ะจะเป็นตัวอย่างนะคะตัวอย่างให้ทราบว่าถ้าท่านเนี่ยนะคะจะปฏิบัติตามเศรษฐกิจพอเพียงจะทำได้อย่างไรนะมีทั้งภาคธุรกิจภาคประชาชนภาคชุมชนห่างไกลนะคะภาคเกษตรภาคทฤษฎีใหม่มีหมดเลยค่ะ
ครับ อ๋อ ครับ อืม ครับ ครับ อืม ครับแสดงว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าผมเป็นธุรกิจอยากทำ CSR สี่พอเพียงผมหยิบเล่มนี้ดูตัวอย่างได้
ค่ะอันนี้
เป็นประชาชนก็ประยุกต์ได้ด้วย
ค่ะอันนี้เป็นเศรษฐกิจพอเพียงล้วนๆค่ะ
อ๋อฮะ อ๋อ
อันนี้จะเป็นปรัชญาเศรษฐกิจพอค่ะ
อ๋อเป็นประโยชน์พอเพียงล้วนๆ
ใช่ค่ะเพราะนี่เป็นผลงานการประกวดตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
ครับ อืมครับ แต่ว่าอันนี้ CSR เป็นการประยุกต์อ้าวละตอนนี้เราก็จะเห็นภาพนะครับตอนนี้ขอกลับมาต่อในเรื่องของเพชรบูรณ์กับนะฮะที่อาจารย์ไปมีประสบการณ์ตรงบริษัทบาสลูมใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะกับบริษัท
แล้วก็ทำที่เพชรบูรณ์เนี่ยเพชรบูรณ์นี่ทำพื้นที่ไหนนะฮะ
เอ่อที่หมู่บ้านซับผุดค่ะอำเภอวิเชียรบุรีค่ะที่เขาขึ้นชื่อเรื่องไก่ย่างอร่อยอะค่ะ
อืม โอ้โหแหม
ใช่ค่ะ
อาจารย์น่าจะเอาแกงย่างมาฝากผมด้วยวันนี้
อ๋อ จะไปกรุณาไปกรุณาไปรับประทานได้ที่หมู่บ้านนะคะใช่ค่ะ
อ่าไม่เป็นไรแต่ผมมี อ๋อไปรับประทานที่นู่นได้บรรยากาศ
ได้บรรยากาศสัมผัสสัมผัสประสบการณ์ตรงเลยค่ะ
ทานข้างๆน้ำตกเนี่ยยิ่งดีใหญ่
ไม่ได้นั่นน้ำตกค่ะแต่ก็จะมีวิวธรรมชาติสวยๆค่ะ
ฮะ อ๋อครับ แล้วกลับมาตรงที่ว่าชาวบ้านความเดิมขุดบ่อและดินทรายน้ำหายหมดอย่างนี้ก็เอาน้ำจากน้ำตกใกล้ๆกันประมาณหนึ่งกิโลเมตรแต่มันต้องใช้การวางท่อเพื่อไม่เสียภูมิทัศน์ใช้สามกิโลเมตรมีปัญหาเล็กน้อยเปิดในวันห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสามมีปัญหาเล็กน้อยคือแรงดันน้ำแรงเหลือเกินน้ำตกดีท่อเรียกได้ว่ามีปัญหา
ค่ะ ใช่ค่ะ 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 ขวาวระเบิดค่ะ
วาล์วระเบิดต้องมาแก้ไขโดยมีข้ออ่ามีนะเครื่องกรองแบบภูมิปัญญาชาวบ้านเจาะเอาสว่านเจาะรูฝุ่นอะไรต่างๆไม่ติดขัดเลย
<laughs> ค่ะ ค่ะ ไม่เลยค่ะ
พอตอนนี้น้ำมาแล้ว
ค่ะน้ำมาอันนี้คงต้องเรียนนิดนึงนะคะว่าต้องเอ่อคือในส่วนของน้ำตกเนี่ยค่ะคือเดิมเนี่ยตรงนี้เป็นพื้นที่ป่าเสื่อมโทรมนะคะแต่พอดีว่าได้ความเมตตาพระเมตตาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะให้กรมป่าไม้เนี่ยฟื้นฟูนะฟื้นฟูนะคะทำให้เรามีป่าต้นน้ำพอมีป่าต้นน้ำพอเราดึงน้ำมาใช้ใช่ไหมคะชาวบ้านเนี่ยเขาเห็นคุณค่านะคะเขาก็ซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณนะคะทำให้เขาเนี่ยมีวิถีชีวิตใหม่นะแล้วเขาก็บอกว่าน้ำคือชีวิตจริงๆสำหรับพวกเขานะคะแล้วพวกเขาก็ถนอมนะคะก็จะมีการบริหารจัดการน้ำค่ะ
ครับ ครับ อืมครับ ครับผม อืมครับ ครับ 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 อืมฮะ ครับ อืม
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะตรงนี้ที่เพียงว่าเราเนี่ยให้ไอเดียเขาแล้วเกิดเขาทำต่อยอดได้นะคะ
ครับ มันคือสมบัติที่เขาจะต้องปกป้องไว้ให้ลูกหลานด้วยอ๋อฮะ
ปกป้องถูกต้องค่ะสมบัติที่ปกป้องนะคะก็ถามคนที่มาร่วมโครงการ
ครับ ครับ
ว่าทำไมเขาถึงสนใจมาร่วมโครงการเขาก็บอกที่เขามาร่วมโครงการเนี่ยเพราะว่าอยากให้มีน้ำใช้ในหมู่บ้านแล้วก็อยากให้พวกเขาเนี่ยมีชีวิตที่สุขสบายขึ้น
ครับ อืม ครับ
นะคะก็ปรากฏว่าเขามีการบริหารจัดการน้ำ
ครับ
วันจันทร์เปิดข้างซ้ายวันอังคารเปิดข้างขวาสลับกันเปิด
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวงงงงหมายความว่าไงฮะน้ำตกมีสองทางอาจารย์เดี๋ยวเดี๋ยวหมายความว่าไง
คืออย่างนี้ค่ะ ไม่ค่ะไม่โนโนไม่ใช่ค่ะเวลาเขาเดินท่อมาที่บ้านแล้วค่ะพอเขาเดินท่อมาที่หมู่บ้านใช่ไหมคะหมู่บ้านเนี่ยมันจะมีสองฟากใช่ไหมคะคือมันจะมีถนนตรงกลางแล้วก็จะมีท่อน้ำเนี่ยเดินเรียบมาใช่ไหมเดินเรียบมาเหมือนประปาค่ะเป็นประปาภูเขาค่ะเป็นประปาภูเขาเลยค่ะประปาภูเขาแล้วเขาก็จะมีการ
ฮะ อ๋ออ๋ออ๋อ ฮะฮะ ฮะ ฮะฮะ ครับครับ อ๋อก็เหมือนกับประปาเนี่ยเหมือนประปาอ๋อเปิดก๊อกอ๋อเป็นอ๋อ ฮะฮะฮะอืม ใช้จักรยานภูเขาเปิดประปาภูเขาอ่ะ
ใช่ค่ะจักรยานภูเขาเปิดประปาภูเขาแล้วเสร็จแล้วเขาก็จะมีการบริหารจัดการนะคะ
ครับ ฮะ ครับ
แล้วก็มีท่ออ่อนนะคะท่ออ่อนต่อเพราะเราจะทำให้ท่อเมน
ครับ
นะท่อเมนแล้วก็เขาจะมีท่ออ่อนต่อเขาก็มีท่ออ่อนต่อไปพอวันจันทร์เขาก็เปิดข้างซ้ายวันอังคารเขาก็เปิดข้างขวานะคะแล้วก็ที่น่ารัก
อื ม ครับ อ่า ฮะอ๋อสลับกันไป
สลับกันไปเพื่อจะไม่ให้ไม่ให้อะไรคะคือไม่ให้ใช้น้ำมากเกินไป
ครับอืม
นะคะแล้วก็ให้อีกฝากหนึ่งได้ใช้น้ำด้วย
ครับ
คือรู้จักการแบ่งปันซึ่งเป็นคุณธรรมที่ดีนะคะ
อืม ครับ
และหลังจากนั้นเนี่ยที่น่ารักคือเขาเก็บค่าใช้น้ำแบบแต่ถูกมากนะคะเก็บบาทแบบประเภทสิบบาทอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ เอาไว้เป็นกองทุน
สะสมเป็นกองทุนเพื่อไว้ใช้เดินท่อน้ำต่อให้สำหรับคนที่ยังไม่มีท่อน้ำ
โอ้
เพราะมันเพิ่งได้แค่เจ็ดสิบครัวเรือนใช่ไหมครึ่งหมู่บ้านนั้นเขาก็จะพยายามเดินให้ได้ครบ
ฮะ ครับ ครับ
ทั้งหมู่บ้าน
ครับ
แล้วพอหลังจากนั้นนะคะวิถีชีวิตเขาเปลี่ยนเลยค่ะจากที่เขาเคยแบบประเภทอะไรคะคนหนุ่มคนสาวต้องออกจากหมู่บ้านใช่ไหมคะแล้วก็ไปทำงานที่อื่นตอนนี้เนี่ยทุกคนนะคะขนขวาย
ครับ เป็นไงฮะอาจารย์ ครับ ครับ ครับ
นะปรากฏว่าเราก็พยายามกระตุ้นเขานะคะเนี่ยก็ทำวิจัยนะคะแล้วก็พยายามกระตุ้นเขาว่าเขาต้องพัฒนาต่อนะคะเขาก็ปรากฏว่าเขาเพาะปลูกนะเขาก็ปลูกหอมกระเทียมนั้นก็บอกว่าหอมกระเทียมทำขายยังไงเขาบอกว่าขายหน้าหมู่บ้าน
ครับ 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 อืม ครับ ครับ
บอกว่าทำไมไม่แปรรูปถ้าแปรรูปเนี่ยก็จะได้ราคามูลค่าเพิ่มใช่ไหมคะปรากฏว่าถามเขาทำน้ำพริกเป็นไหมเพอญนี้ฉันชอบทานน้ำพริกก็ถามว่าทำน้ำพริกเป็นไหมแล้วก็ซื้อตัวอย่างกรุงเทพไปให้เขาดู
ครับ อืม ครับ อืมครับ ครับ ครับ
ปรากฏก็ทำได้แล้วน้ำพริกของเราอร่อยมากอร่อยมากค่ะรับรองได้ค่ะนะคะน้ำพริกปลาย่างของเราอร่อยมาก
อร่อยมากเออ ครับ น่าจะมาตั้งตรงนี้ด้วยอื้อหือน้ำลายสอมากเลยฮะไก่ย่างด้วยอืม
ใช่ค่ะเสียดายมากเลยค่ะใช่ค่ะเพราะน้ำ ไก่ย่างคือของคือเราพยายามส่งเสริมอาชีพไงคะเพราะว่าเราจะไม่ได้พัฒนาเขาด้านเดียวนะคือตอนแรกเนี่ยเราพัฒนาให้เขามีน้ำใช่ไหมคะพอหลังจากที่เขามีน้ำแล้วนะคะเรียนก็กังวลอีกว่าเอ๊ะถ้าหน้าแล้งเนี่ยน้ำตกอาจจะไม่พอ
ฮะ ครับครับ ครับ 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 อืม
นะพอดีโชคดีมากเลยค่ะทางมูลนิธิชัยพัฒนาเนี่ยนะได้ร่วมกับปูนอินทรีย์นะคะทำถังน้ำเรียนก็ขอท่านดรสุเมธอีกท่านดรสุเมธตันติเวชกุลท่านก็เมตตานะคะส่งถังน้ำไปที่หมู่บ้านแต่ลักษณะนี้คือปูนอินทรีย์ให้โน้ตฮาว
ครับ ครับ อ๋อครับ ครับ ครับ อืม ครับ
ให้อุปกรณ์แต่ชาวบ้านต้องทำเอง
ครับ ทำเองทำทางนั้นเองอืมจะได้บำรุงรักษาด้วย
ทำเองค่ะต้องทำเองเหมือนกัน ใช่ค่ะ
ครับหลังจากนั้นชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้น
ดีขึ้นค่ะดีขึ้น
และเขาก็เริ่มตกปลาเอง
ใช่ค่ะแล้วตอนนี้เขาก็มีทำทำน้ำพริกขายนะคะแล้วก็ตอนนี้เขามีการทอตะกร้าถักตะกร้านะคะตะกร้าสวยมากเลยนะคะเพราะว่าเรามาออกงานที่ที่ทางของ
ครับ อืมครับ ครับ
แปดสิบสี่ พรรษาประโยชน์สุขสู่ปวงประชานะคะ
ครับ ครับ
เราเอาตะกร้ามาโชว์นะคะปรากฏว่ามีแต่คนขอซื้อค่ะเพราะตะกร้า
อืม ครับซึ่งเราไม่ขายนะมาโชว์เฉยๆ
เราเราไม่ให้ขายค่ะ
เออเราขายน้ำพริกในตะกร้าเออเออคนขอซื้อในตะกร้าอ๋อไม่ขายออกมาโชว์อ๋อไม่ขายอ่า
เราก็ไม่ขายค่ะน้ำพริกก็ไม่ขายค่ะคนก็ขออีกค่ะแบบภูมิใจมากเลยค่ะเพราะว่าชาวบ้านก็ตื่นเต้นนะคะเพราะว่าเขาก็รู้สึกว่าเขา
อืมฮะ ครับ ครับ
active ขึ้นใช่ไหมคะเขาก็ทำตะกร้านะคะแล้วก็ทำสานเสื่อคือเขาเริ่มขุดภูมิปัญญาชาวบ้านที่เขามี
อืมฮะฮะ ครับ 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 ครับ
นะเขาก็ทำตะกร้าเขาสานเสื่อเขาทำโรงเพาะเห็ดนะคะเขาเริ่มมีการเลี้ยงปลานะคือพยายามใช้ของในหมู่บ้าน
ครับ ครับ ครับ
นะแล้วเขาก็เอาของในหมู่บ้านเนี่ยมาแปรรูปนะแปรรูปเสร็จแล้วเขาก็ขาย
ครับ ครับอาจารย์ครับจากประสบการณ์อาจารย์คำถามนี้คงเป็นคำถามง่ายๆแต่ว่ามันน่าจะได้ภาพคือว่า อาจารย์ครับเราแค่หยิบยื่นเบ็ดให้เขา
ใช่ค่ะ
ภายใต้กรอบที่เหมาะสมกับความต้องการเขาแค่เบ็ดเนี่ยคนไทยชาวบ้านคนไทยภูมิปัญญาไทยต่อยอดได้เลยใช่ไหมอาจารย์จากประสบการณ์
เขาทำได้ค่ะเขาทำได้ค่ะจริงๆแล้วนะคะคือคนไทยเนี่ยมีความเอ่อมีความฉลาดเฉลียวอยู่ในตัวเองอยู่แล้วและเขามีภูมิปัญญาชาวบ้านเขาเป็นปราชญ์ชาวบ้านอยู่แล้วเพียงแต่เขาขาดโอกาส
ครับ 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 อืมครับ ครับ
นะเขาขาดโอกาสแล้วก็ขาดในเรื่องของเอ่อทุนทรัพย์นะในเรื่องของทรัพยากรทั้งหลาย
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นพอเราเนี่ยเข้าไปนะคะบอกเขาบอกว่าคือตั้งแต่ต้นต้นที่เข้าไปนะคะบอกเขาว่าเราเนี่ยจะให้เขาเป็นศูนย์เรียนรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเขาสนใจไหมซึ่งเขาสนใจนะเราก็บอกเขาโอเคนะถ้างั้นเนี่ยขอพัฒนานะคะตามวิถีทางของเรานะ
ครับ ครับ อืม ครับ อืม ครับ ครับ
นะเป็น CSR พอเพียง Model
ครับ
โดยวิธีการบูรณาการนะคะบูรณาการภาคทุกภาคส่วนเข้ามาช่วยกันนะทั้งภาครัฐภาคเอกชนภาควิชาการภาคประชาชน
ครับ อืม ครับ ครับ
นะภาคสื่อมวลชนคือทุกคนเข้ามาช่วยกันเต็มเลยนะแล้วก็ปรากฏว่าเขาเนี่ยก็ภูมิใจนะที่เขาเนี่ยสามารถเอ่ออะไรคะมีคนเห็นความสำคัญของเขาเขาก็เลยเริ่มต้นที่จะเริ่มฟื้นฟูสิ่งที่เขามีนะแล้วก็พัฒนาตัวเองต่อยอดนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยเรากะว่าจะเปิดเป็นศูนย์เรียนรู้นะคะในปี
ครับ อืม ครับ อืม ครับ ครับ อืม ครับ
ห้า สิบหก
อืมฮะ
นะคะคืออันนี้เราใช้เวลาประมาณสามปีครึ่ง
ครับ
นะคะ
คือตอนนี้ถ้าเดินไปถามชาวบ้านชาวช่องเนี่ยเขาจะหวงแหนทรัพยากรธรรมชาติ
ใช่ค่ะ
เขาจะมีความรักความผูกพันในหมู่บ้าน
ใช่ค่ะ
และแน่นอนชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ใช่ค่ะ
เขาทราบใช่ไหมครับว่าเขาใช้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเต็มรูปแบบจริงๆ
ใช่ค่ะเขาทราบค่ะแล้วตอนนี้เขาเริ่มเริ่มคิดนะคะว่ามีเงินได้ไม่เท่ากับมีเงินเหลือเขาเริ่มรู้จักว่าต้องต้องออมเงินค่ะและเริ่มบริหารจัดการด้วยการที่ทำจดบัญชีตอนนี้เขาเริ่มทำบัญชีครัวเรือนนะคะ
อืม อืม ครับ ครับ อืมครับ ครับ
และตอนนี้เนี่ยพอดีโชคดีว่าได้ทางบริษัทแอโกรออนนะคะขาวโพดอ่อน
อืมค้รับ ครับ
ก็เข้าไปช่วยนะคะด้วยการว่าจะเสริมอาชีพนะคะกับพื้นที่เขาอีกค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็จะมีภาคเอกชนนะคะผู้ใหญ่ใจดีเยอะมากเลยค่ะที่เข้าไปช่วยเราค่ะรวมทั้งบริษัทมิตรผลด้วยค่ะ
ครับ อืมครับ ครับ อืมครับ ครับ อ๋อฮะ
บริษัทมิตรผลก็จะให้ความช่วยเหลือในด้านคำแนะนำด้านอ้อย
อืม ทุกฝ่ายก็
กับมันสำปะหลัง
ทุกฝ่ายก็ CSR ด้วยแล้วก็ช่วยพัฒนาครับ
ใช่ค่ะทุกฝ่ายก็ใช่ค่ะช่วยพัฒนาชุมชนด้วยค่ะ
ครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงครับที่มาเล่าประสบการณ์ดีๆให้กับท่านผู้ชมในรายการได้ฟังวันนี้ขอบคุณมากครับอาจารย์โอกาสหน้าคงได้คุยกับอาจารย์ในหลายๆเรื่องต่อไปวันนี้ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ ยินดีค่ะขอบคุณค่ะ
ท่านผู้ชมครับนี่คือรายการทิศทางไทยครับในเรื่องของ CSR การดูแลสังคมหยิบยื่นให้กันและกันคือพื้นฐานที่ดีของสังคมไทยครับและนี่คือประสบการณ์ตรงที่อาจารย์ทองทิพาวิริยพันธ์ได้นำมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังนะครับช่วงหน้าจะเป็น Biz Tip ครับช่วงนี้เวลาของรายการในสำหรับช่วงของผมนั้นหมดเวลาลงแล้วอาจารย์ทองทิพาและผมคงจะขอลารายการไปพร้อมๆกันนะครับด้วยเวลาเพียงเท่านี้และพบกันใหม่ในวันถัดไปครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ธุรกิจ Hop Shop นะครับเป็นธุรกิจที่มีความน่าสนใจและประสบความสำเร็จในปัจจุบันเนื่องจากอันดับแรกครับก็คือมีการกำหนดกลุ่มลูกค้าเนี่ยที่แน่นอนนะครับแล้วก็มีการออกแบบการพัฒนาการวิจัยนะครับที่จะสามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้พร้อมกับมีการพัฒนาคุณภาพของวัตถุดิบซึ่งเป็นเป็นวัตถุดิบเนี่ยที่มาจากพื้นฐานของธุรกิจครอบครัวดังนั้นวิธีการเหล่านี้เนี่ยก็คือการต่อยอดทางธุรกิจนะครับจากเรื่องที่มีความเชี่ยวชาญมีความชำนาญแล้วสามารถนำสิ่งเหล่านี้เนี่ยไปพัฒนาต่อยอดเพื่อเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆสิ่งสุดท้ายครับคือการขยายสู่ตลาดต่างประเทศโดยการใช้แบรนด์ของตนเองซึ่งจะทำให้ต่างชาติเนี่ยเป็นที่รู้จักนะครับแล้วก็ทำให้เกิดความน่าสนใจของแบรนด์เหล่านั้นด้วยครับ